ชื่นชมพลเมืองดีช่วยกันรุมล็อกตัวชายหื่นแอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาสาวบนรถเมล์หลักฐานในมือถือชัดเจนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูกรณีมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งเผยแพร่คลิปเหตุการณ์บนรถเมล์สายหนึ่งในกรุงเทพเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนย่านมหาวิทยาลัยมีชายก่อเหตุแอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาหญิงระหว่างการโดยสารท่ามกลางผู้โดยสารจำนวนมากแต่โชคดีที่กลุ่มพลเมืองดีและนักศึกษาชายซึ่งอยู่บนรถเห็นพฤติกรรมผิดปกติและช่วยกันควบคุมตัวก่อนที่คนขับรถเมล์จะล็อกประตูไม่ให้หนีสุดท้ายพบหลักฐานในโทรศัพท์มือถือชัดเจนทำให้สามารถส่งตัวคนก่อเหตุให้ตำรวจดำเนินคดีได้ต่อมาวันที่ สิบสอง กันยายนนางสาวอรยาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้โดยสารซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเปิดใจกับ khaosod ออนไลน์โดยเล่าว่าในวันเกิดเหตุตนขึ้นรถเมล์สายหนึ่งสามแปดหน้ามหาวิทยาลัยโดยมีนักศึกษาหญิงและชายจำนวนหนึ่งโดยสารมาด้วยตอนแรกบรรยากาศบนรถเป็นไปตามปกติผู้โดยสารทยอยขึ้นตามเส้นทางกระทั่งเมื่อรถเคลื่อนผ่านย่านชุมชนผู้โดยสารเริ่มหนาแน่นขึ้นตนสังเกตเห็นนักศึกษาชายกลุ่มหนึ่งมีท่าทีเหมือนกำลังจับตามองอะไรบางอย่างจึงเริ่มเอะใจและหันไปดูก็พบว่ามีชายวัยกลางคนคนหนึ่งพยายามยืนประชิดกลุ่มนักศึกษาหญิงก่อนจะมีพฤติกรรมก้มมองและใช้โทรศัพท์มือถือในลักษณะผิดปกติซึ่งในตอนแรกตนไม่มั่นใจแต่พอเห็นกลุ่มผู้ชายที่นั่งอยู่ใกล้ๆลุกขึ้นแล้วพยายามจับตัวผู้ก่อเหตุจึงรู้ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆจนกระทั่งพอถึงป้ายรถเมล์กมเก้ากลุ่มนักศึกษาชายก็ช่วยกันล็อกตัวเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนอย่างไรก็ตามผู้ก่อเหตุพยายามดิ้นและขัดขืนเพื่อหาทางหลบหนีแต่คนขับรถเมล์เห็นเหตุการณ์จึงรีบตัดสินใจล็อกประตูไม่ให้ลงและเรียกให้ผู้โดยสารช่วยกันควบคุมตัวช่วงนั้นบนรถเกิดความชุลมุนผู้โดยสารหญิงบางรายตกใจแต่ก็พยายามถอยห่างเพื่อความปลอดภัยต่อมาเมื่อมีการบังคับให้เปิดโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบกลับพบภาพถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาหญิงจริงๆยืนยันพฤติกรรมชัดเจนทำให้พลเมืองดีรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มารับตัวชายคนดังกล่าวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนางสาวอรยาเล่าเพิ่มเติมว่าหลังเหตุการณ์สงบลงตนได้เข้าไปปลอบใจนักศึกษาหญิงผู้เสียหายซึ่งอยู่ในอาการตกใจพร้อมย้ำว่านักศึกษากลุ่มนี้ถือเป็นพระเอกตัวจริงที่ช่วยปกป้องผู้หญิงบนรถโดยสารได้ทันเวลานางสาวอรยายังเผยอีกว่าปัจจุบันแม้ระบบขนส่งสาธารณะจะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ดีขึ้นเช่นการติดตั้งกล้องวงจรปิดแต่เมื่อมีผู้โดยสารแออัดหรือในช่วงเวลาที่คนแน่นก็ยังอาจเกิดช่องว่างให้ผู้ไม่หวังดีลงมือกระทำการลักษณะนี้ได้แต่ตนมองว่าอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนไม่ว่าผู้หญิงจะแต่งตัวยังไงก็ไม่มีใครควรจะถูกละเมิดสิทธิ์หรือถูกแอบถ่ายทั้งนี้ตนอยากฝากเตือนไปถึงผู้หญิงที่จำเป็นต้องใช้รถโดยสารสาธารณะให้เพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นหรือกลางคืนหากพบผู้โดยสารชายที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย ควรรีบขอความช่วยเหลือจากผู้โดยสารใกล้เคียงหรือติดต่อคนขับรถทันทีพร้อมทั้งเรียกร้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ